ครับ
อ่าพี่กู๊ดจะฝากอะไรให้น้องๆนิดนึง
จริงๆครับอยากฝากถึงอยากขอบคุณนี่แหละเนาะอยากขอบคุณอันดับแรกที่อยากขอขอบคุณศรีปทุมก่อนครับจากผมไม่มีอะไรเลยในด้านความรู้ทางด้านวิศวกรรมก็มาถึงวันนี้ได้ก็เพราะศรีปทุมครับเป็นคนเป็นฝ่ายที่กล่อมเกลาความรู้แล้วจนเราได้มาถึงจุดจุดนี้แล้วก็อยากขอฝากถึงน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ให้ตั้งใจเรียนครับเพราะความรู้ทางด้านปริญญาตรีสำคัญมาก
เออ เออเหรอเออเออ
ในการทำงานต่ออนาคตไม่ว่าคุณจะเก่งหรือไม่เก่งมาตอนแรกยังไงแต่เข้าปอตรีถ้าเรามีความรู้ แน่นขึ้นมามันก็สามารถ
ต่อยอดได้
ทำให้เราใช่ต่อยอดเพราะความรู้ปริญญาตรีสำคัญ
ใช่ ใช่ก็คือว่าที่กูคือศรีปทุมหรือสถาบันหลักสูตรอาจารย์จะดียังไงจะช่วยเหลือเรายังไงแต่ว่าตัวเราเองไม่ตั้งใจมันก็ไปกันไม่ได้เหมือนต้องทั้งสองฝั่งนะก็คือเอ่อมหาลัยเตรียมการตั้งใจเต็มที่แล้วแหละแต่ว่าอยู่ที่ตัวเราจะเก็บเกี่ยวหรือเปล่าหรือความมุ่งมั่นหรือเปล่ามันต้องมาเจอกันมันถึงเป็นความสำเร็จโอเคสุดยอดมากกู๊ด
ขอบคุณครับอ่าสัมภาษณ์พี่กู๊ดนะครับ
สุดยอดดรดิษฐภูมิครับสวัสดีครับ
พี่ดิตภูมิจากแม่น้ำซูบิดะอ่า
สุวิดาณกรุงโตเกียว
นี่ครับจาก ตากรุงโตเกียวครับ
<laughs> แล้วเจอกัน
เจอกันครับ สวัสดีครับ